สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง The Magician by Ann นะคะ เรามา Random กันนะคะ บอกว่า การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในอีก สามวันคืออะไร วันนี้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ มีตึกตองนะคะ ตึกตอง ไพ่ใต้สำรับนะคะ ว่าจะทำยังไงดี คิดอยู่นะคะ คิดอยู่ แล้วมีสมรสขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะ กำลังสมรส หรืออาจจะสมรสแล้ว ก็เป็นได้นะคะ เต็มอิ่มค่ะ คุณมีความเต็มอิ่มนะคะ มีความพอใจ มีความ ฉันพอแล้วอ่ะ เต็มอิ่มแล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ และมีสัมผัสพิเศษด้วย สัมผัสพิเศษ สัมผัสที่หกนะคะ มีซิกเซนส์นะคะ แต่มีความหยุดนิ่งนะ คุณอ่ะ มีความหยุดนิ่ง พัก หยุดนิ่ง หยุดพัก มีความอะไรอาวรณ์ด้วย อะไรอาวรณ์เรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ แล้วหมุนเวียนด้วย หมุนเวียนเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆของคุณอะ หมุน หมุนไปหมุนมา เพราะว่าคุณมีความอะไรอาวรณ์ค่ะ แต่มีความสบายๆนะ ตัวคุณอะ สบายๆ แล้วมีมรดกด้วย มีมรดกด้วย คุณอาจจะหมุนเวียนก็ได้ แต่ถ้าคุณหยุด เพ้อฝัน หมุนเวียน เพ้อฝัน คุณจะเจอค่ะ เพราะตัวคุณอ่ะมีสัมผัสพิเศษ มีสัมผัสที่หก มีซิกเซนส์ คุณมีมรดกอยู่ด้วย คุณตัวคุณอ่ะมีมรดก ของเก่าของเดิมของคุณอ่ะ มี เดี๋ยวมาดูไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรนะคะ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในอีกสามวันคือเรื่องอะไร โอ้ มี The Wheel of Fortune นะคะ เป็นเรื่องดีนะคะ ถ้าคุณผ่านอุปสรรคไปได้อะมันจะเจอเรื่องดี แต่ขอให้คุณผ่านไปได้ ในสามวันเนี้ย มีเรื่องดีแน่นอน แต่คุณต้องผ่านไปให้ได้นะ อุปสรรคของคุณอะ เพราะคุณเป็นนักรบค่ะ คุณเป็นนักรบ จิตใจคุณอะแข็งแกร่ง เพราะนักรบอะจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว กล้าสู้ กล้าลุยปัญหาต่างๆได้ แล้วคุณอะมีความมั่นคงกับงานด้วย มีความมั่นคงที่จะเดินไปข้างหน้า ความมั่นคงกับคุณอะของคุณอะไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วก็มีหยุดพักด้วยค่ะ พักทำสมาธิ อยู่กับตัวเอง คิดกับตัวเอง นี่ค่ะ คิด ทำสมาธิ ทำอะไรไปเรื่อยๆ แล้วมีเดอะซันขึ้นมาค่ะ มีความสุขความสำเร็จของคุณอะ มันมีพร้อมอยู่แล้ว มันมีห้าเหรียญนะคะ ระหกระเหินล่อนเล่เล่ร่อนมา ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ ไม่รู้เท่าไหร่ ระหกระเหินมา กว่าจะเจอทางที่มันสว่างอ่ะ จะเจอทางเนี้ย มันต้องเจอทางนี้ก่อน มีเจสติก แก้ปัญหา ทำอะไรให้มันเท่าเทียม แก้ปัญหาของเราอ่ะ แล้วคุณจะเจอ มีเดอะมูนค่ะ มันหมายถึงว่า ความคิดลังเลสงสัย นู่นนี่นั่น ของเราอ่ะ มันยังมีอยู่ แล้วมันมีไพ่ของ ครูครูอาจารย์ก็ได้ พี่ให้น้องก็ได้ นี่ค่ะ มีไพ่ของ ครูครูบาอาจารย์ คอยนำทางอยู่ คอยนำทางให้คุณอยู่ หรือว่าพี่ให้น้องก็ได้ มันเป็นไพ่ตอบรับดีๆนะคะ แต่มองในที่นี้คือว่าเป็นครูครูบาอาจารย์นะคะ เพราะของเรามีครูครูบาอาจารย์นำทาง เพราะว่า มี The Moon เอ้ย มี The Wheel of Fortune ขึ้นมา มันเป็นไพ่ดีเลยค่ะ แต่ว่าคุณต้องผ่านอุปสรรคให้ได้ก่อน ระหกระเหินให้ได้ก่อน ทำให้มัน ทำมันให้ได้ก่อน ผ่านความคิดอุปสรรคโน่นนี่นั่นสารพัด แล้วคุณจะเจอค่ะ นี่ค่ะ คุณจะเจอ The Sun เพราะจิตใจคุณอะเป็นนักรบ นักรบคือว่ามันเป็นแสงสว่างนะคะ มันจิตใจมันไม่กลัวอะไรแล้ว ทำอะไรไม่กลัว ดันด้นไปข้างหน้าไม่ยังไม่กลัวนะคะ แต่คุณต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ก่อนนะ นี่ค่ะ ไพ่ Justice เอามายืนยันเลย มันเป็นไพ่แบบ พิพากษานะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ ทาโร่ บอกอะไรอีกนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำนะคะ ขอห้าใบค่ะ ไพ่แนะนำมีแต่ ดีๆทั้งนั้นเลย บอกให้มองไปข้างหน้านะ ดูรูปโลกไหมคะ มองไปข้างหน้า ก้าวต่อไป ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เรามีครูครูบาอาจารย์คอยนำทาง ไม่ต้องกลัวค่ะ มี passion ด้วย มี passion ใหม่ๆด้วย คุณมี passion มีอะไรใหม่ๆขึ้นมา คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น Pick of Wands เตรียมพร้อมเลย ออกเดินทาง ไปเจอสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงเลย เขาบอก แล้วก็ Six of Wands ทำความฝันให้เป็นจริง มุ่งมั่น มั่นใจนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Kind of Cup บอกว่าให้เดินหน้าเลย เดินทางออกไปสู่โลกกว้าง คุณทำได้อยู่แล้ว มีดอกไม้ด้วย มีม้าด้วย คุณทำได้อยู่แล้ว ไพ่ก็ออกมาแบบนี้นะคะ แม่หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ ไพ่ออกมาดีเลยค่ะ แนะนำมาอย่างที่ดีเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ